ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยถั่วลิสงกรอบตาโกแก่ มันทุกเม็ด มันทุกเม็ด ท่านผู้ชมฮะมาถึงตรงไหนแล้วพี่ตอนนี้
เป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองพัทยาแห่งหนึ่งนะครับเรียกว่าวงเวียนปาโลมานะครับอยู่ตรงพัทยาเหนือนะครับเราเดินทางมาจากเขาพระใหญ่ที่เราไปนมัสการพระคู่บ้านคู่เมืององค์หนึ่งของพัทยาที่อยู่บนเขาพระตำหนักนะครับเดินทางมา6 กิโลมาถึงวงเวียนปาโลมานี่ เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่พิพิธภัณฑ์ Teedy Bear ที่เป็น สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เหมาะสำหรับเด็กๆและเยาวชนนะครับ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะตอนนี้ก็พร้อมแล้วไปเลยดีกว่าไปเลยครับ ท่านผู้ชมฮะมาถึงแล้วปั่นมาไกล500 เมตร
500 เมตรครับประมาณ500
ครึ่งกิโล
เมตรจากวงเวียนปาโลมามาใกล้มากนะฮะ Teedy Bear Island เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพัทยา
เหรอ
ต้อง แนะนำน้องแอนิต้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ของ พิพิธภัณฑ์หมี Teedy Bear นี้ช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ
มีอะไรไหมฮะน้องแอน
ค่ะข้างในเราก็จะเป็น 12 โซนนะคะ แต่ละโซนก็จะแตกต่างกันไป เราก็จะเหมือนกับเราได้ล่องเรือไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวย้อนยุคทั่วโลกเนี่ยค่ะ
โอ
ใช่ด้านในเราก็จะไปพบกับโซนอินคาเป็นโซนแรกนะคะ
้
ก็จะเป็นโซนย้อนยุคเข้าไปเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแอนพาไปได้ไหม
ได้ค่ะ
รถจอดอยู่ไม่ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
หายไหมฮะ
ไม่หาย
เหรอ ว่าท่านผู้ชมมาไปเลยดีกว่าฮะมาครับผม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแคปตันนะคะ เราจะขึ้นเรือมาล่องเรือมากับแคปตันแล้วก็มี
อันนี้เป็นกัปตันที่จะพาเดินไป
ใช่ค่ะ ใช่
เชิญนะต่อไปครับ ต่อมานี่อะไรฮะน้องแอน
ก็อินคา
อินคาอันนี้ใครฮะอันนี้
อันนี้อินคา
นี่เป็นพ่อ
จะเป็นใช่ค่ะเหมือนพ่ออินคา
โอ้พ่ออินคาโอ้เทพเจ้าโอ้โหนิ่มเลยใหญ่ครับผมแม่
แต่ละโซนก็จะแต่งตัวแตกต่างกันตามโซนนั้นไปอะค่ะ
อ๋อแล้วนี่ห้องอะไรฮะ
อันนี้ก็อินคาเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นห้องที่เขา นับถือเทพเจ้าของเขา เทพเจ้าที่
อ๋อหมีโอ้นี่เป็นโลกของหมี
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก่อนที่เราจะไปพบกับโซนที่สองเราก็จะต้องผ่านถ้ำนี้ไปนะถ้ำลาวาค่ะ
อ๋อถ้ำลาวา
ใช่ค่ะ
โอ้
เราสามารถถ่ายภาพให้มันดูเหมือนสี่มิติได้ โซนที่สองก็จะเป็นโซนไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ค่ะเด็กจะชอบโซนนี้
เหรอ
ใช่
ทำไมฮะ
เกี่ยวกับไดโนเสาร์
แล้วชอบไหมฮะน้องแอนชอบไหมฮะ
ก็ชอบนะคะ
ชอบไข่เหมือนกันแล้วมีอะไรอีกฮะน้องแอน ตรงไหนอีกอะไร
ก็จะมีตรงนี้นะคะที่จะถ่ายรูปออกมาแล้วเป็นสี่มิติ อันนี้ก็จะเป็นโซนฟอสซิล
จะใส่รถไปงั้น <laughs> แม่งต้องนั่งไปด้วย
เออ นี่ห้องอะไรฮะ
ห้องฟอสซิลค่ะก็เป็นโซนที่เด็กสามารถมาขุดหาซากฟอสซิลได้
อ๋อ
ค่ะเด็กจะชอบโซนนี้ด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะและนี่ก็จะเป็นโซนซาฟารีเวิลด์นะคะ
อ๋อ
จะเป็นพวกสัตว์แตกต่างหลายๆ
นี่อะไรฮะนี่อะไร
อันนี้ก็จะเป็นรถที่อยู่ในซาฟารีที่จะพาคนเข้าไปดูสัตว์ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อต่อไปเป็นซาฟารี
อันเนี้ยค่ะคือซาฟารี
แล้วต่อไปเป็นห้องอะไรฮะ
ต่อไปก็จะเป็นโซนไทยนะคะ
อ๋อ
ใช่
โอเคไปเลยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะก็โอ้โหพี่พาผมมาเที่ยว Teddy Bear โอ้ museum เป็นเรื่องเกี่ยวหมีเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะผมขอบคุณน้องแอนมากขอบคุณครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับใครเที่ยวลึกมาเลยหมี3ตัวอ่ะไหนน้องแอนช่วยเชิญชวนหน่อยดิ
ค่ะ ค่ะอยากจะชวนลูกค้าทุกคนนะคะมาเที่ยวที่นี่ค่ะในนี้ด้านในเราก็จะเหมือนกับเราไปประจนภัยทั่วโลกเลยนะคะค่ะอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูค่ะ
Teddy Island นะครับผม
ใช่ค่ะ
ที่เปิดได้ไปกี่โมงฮะ
เราจะเปิดตอน9โมงนะคะเราก็จะปิดตอน3 ทุ่มครึ่ง
ค่าเข้า
250 บาทต่อท่านนะคะเด็กก็จะอยู่ที่150 บาท
แล้วติดต่อได้ทางไหนบ้างครับบอก
ก็เราก็สามารถดูในเน็ตได้นะคะแล้วก็ด้านบนก็ได้เลยซื้อได้
ครับผม ครับผมเอาท่านผู้ชมฮะก็เดี๋ยวพักสักครู่นะช่วงหน้าไปไหนครับพี่
ก็เดี๋ยวเราก็ไปรับประทานอาหารกันที่ร้านครัว AEC นะฮะ
ทำไมต้องไป AEC เพราะอะไรอาเซียนหรือว่าอะไรฮะ
อาหารเขามีหลากหลายหลายแบบ
ท่านผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วไปดีกว่าตอนนี้พักสักครู่ก่อนฮะ ทุกเดือนจะต้องมีคนลงขันคนละพันคนละพัน
ใช่
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อไปทำบุญกันฮะเพื่อไปทำบุญอย่างเดือนหน้าก็ที่บ้านพักคนชรา